เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เมตตาธรรมเป็นองค์ประธานในพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศพระครูประภัสสรสุตกิจด็อกเตอร์ พระอุปัชฌาย์เจ้าคณะแขวงบ้านช่างหล่อเขตสอง เลขานุการรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ประธานจัดสร้างวัดหนองแวงตำบลทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ในพระราชทินานามเดิมที่ พระครูประภัสสรสุตกิจ และพระมหาแสนจันทิโม เลขานุการวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ในพระราชทินานามที่พระครูศรีสุวรรณโชติ ณ พระอุโบสถวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โดยมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และเป็นผู้อ่านตราตั้ง อาจารย์ป่องน่วมมานา และคณะลูกศิษย์พระครูประภัสสรสุตกิจด็อกเตอร์ ดารานักแสดงชื่อดัง มะนาว ศรศิลป์ มณีวรรณ มิสทีนไทยแลนด์ สองพันแปด นักแสดงอิสระ อดีตนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด และส้มคุณตาลิกาจินดาเจียดารานักแสดงช่องเจ็ดในฐานะลูกศิษย์ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ห้วยขวางดินแดงบางกอกน้อยและทั่วประเทศเข้าร่วมกราบถวายมุทิตาสักการะเป็นจำนวนมาก พระครูประภัสสรสุตกิจด็อกเตอร์หรือพระมหาเฉลิมชัยประภัสโร มีศักดิ์เป็นหลานชายเป็นทายาทผู้ได้รับการสืบทอดพุทธาคม การสะเดาะเคราะห์คาถาเวทมนต์สรรพวิชาต่างๆ ทั้งวิธีรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วย จากหลวงปู่เกี้ยงเตชะธัมโมวัดโนนแก่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เกจิดังแห่งอีสานใต้ ผู้ได้รับสมญานามว่าผู้ยังรู้ฟ้าดิน โดยท่านมรณภาพเมื่อขณะอายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี
โอ้เป็นดังโอ้เป็นหลักร้องเลย
อ๋อ
นี่นักนี่ได้บัก
อ๋อ
เขา
ใช่พ่อใหญ่
มันพูดกับเราพ่อว่าเราทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์กันถึง
มันละ ผี
เรื่องผี
เออเออ
มันมันมัน
มาเบิดเลยวะ
อืม
มัน
มาดูมาดูพวกเราทำ
มันมันมัน
อ๋อ